นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมหน่วยราชการหลายส่วนมอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเพื่อให้กำลังใจนายลำเพยกุศลำและนางหมวยนาจันชาวบ้านโคกสูงอำเภอหนองสองห้องที่เป็นญาติกันซึ่งสูญเสียลูกชาย2และ1คนตามลำดับในแคมป์คนงานอิสราเอลใกล้กำแพงฉนวนกาซาโดยพงเทพลูกคนสุดท้องวัย 26 ปีครอบครัวกุศลำเดินทางไปก่อนช่วงกลางปี 2564 ได้เป็นคนงานในฟาร์มวัวเห็นว่ารายได้ดี 6-7 หมื่นบาทเดือนไหนทำโอทีก็ตก 8-9 หมื่นบาทจึงชวนอภิชาติพี่ชายคนรองวัย 29 ปีให้ตามไปกลางปีถัดไปเป็นคนงานฟาร์มไก่แต่พักที่เดียวกันเช่นเดียวกับพิชิตนาจันทร์ที่เป็นญาติก็ตามกันไปในเดือนตุลาคม 65 พ่อลำเพยเล่าว่าลูกชายทั้งสองขยันขันแข็งตั้งเป้าอยากมีเงินสร้างครอบครัวครบสัญญา 5 ปีวางแผนไว้ว่าจะไปทำงานต่อที่เกาหลีใต้เหมือนพี่ชายคนโตเย็นวันที่ 6 ตุลาคมไม่คิดว่าจะเป็นการโทรคุยกันครั้งสุดท้ายเพราะวันต่อมามีการโจมตีครั้งใหญ่ลูกชายคุยให้ฟังบ่อยๆว่าเห็นอาวุธยิงข้ามศีรษะไปแต่ไม่รุนแรงและไม่มีกำลังทหารบุกเข้ามาเหมือนครั้งนี้ ปีที่แล้วตนเพิ่งสูญเสียภรรยาไปครั้งนี้ต้องพลัดพรากจากลูกชายพร้อมกันถึง2คนจึงโทรเรียกลูกชายคนโตกลับมาจากเกาหลีใต้ด่วนในสัปดาห์หน้าเพราะไม่เหลือใครแล้ว
เขาก็ทะเลาะกันเรื่อยแหละยิงจรวดยิงลูกปืนข้ามฝั่งมาเรื่อย เพราะมันเป็นกำแพงกั้นอยู่ เขาอยู่ใกล้ๆกำแพงเวลายิงมานี่มันก็ข้ามหัวไปตกที่อื่น แต่เที่ยวนี้มันก็ว่าทะเลาะกันอีกก็ มันไม่ได้มาแต่ลูกปืนคนมันเข้ามาด้วยมันเลย ตัวเองก็อยู่ใกล้ๆมันก็เลยต้องเจอคนแรก แคมป์แรก ไปกรมแรงงานกลับมาผมรู้ว่าลูกผมนี่อาจจะไม่ได้กลับมาแล้วแหละ ผมก็โทรสั่งลูกบอกลูกคนโตอยู่เกาหลีว่ากลับมาบ้านพ่อไม่อยากได้อะไรแล้วกลับมาเถอะลูกไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อ
สองครอบครัวยังเศร้าหนักกินไม่ได้นอนไม่หลับ ในทางจิตเวชผู้ที่สะเทือนใจจะมีภาวะถดถอยท้อแท้สิ้นหวังซึมเศร้าช่วง 2-4 สัปดาห์ทีมเยียวยาจิตใจโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์จึงให้อสม.ดูแลเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดกำชับไม่ให้อยู่คนเดียวหลีกเลี่ยงการเสพข่าวที่จะตอกย้ำความสูญเสียและย้ำเรื่องการพักผ่อนฝืนใจกินข้าวให้ได้
เป็นคนในจังหวัดเนาะก็ถือว่าเป็นดูแลเป็นพี่น้องกันบ่แม่นผู้อื่นนะคะโอเคเนาะ แล้วมื้อเช้ากินข้าวแล้วเที่ยงเนี่ยกินแล้วไปในเที่ยง
บ่
เช้าก็บ่ได้กิน
เมื่อวานแม่ก็บ่กินจักคำ
กินนม
ต้องกินแน่เด้ค่ะ เพราะว่าเวลามันได้แล้วเด้ เพราะว่าเดี๋ยวสิเป็นลมเด้
ไป อยู่ต่างบ้านต่างเมืองไปอยู่ไกลบ้านนะฮะแต่ก็ได้ส่งเงินกลับมาเนี่ยแล้วก็เงินเหล่านี้ก็มาช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะฮะก็นับว่าเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องดีของประเทศเราเนี่ยก็อยากให้ พวกเราช่วยกัน ส่งใจไปให้กำลังใจนะครับผมเองก็เมื่อกี้ก็พูดกับคุณพ่อคุณแม่เขาก็หวังให้มีปาฏิหาริย์นะฮะอยากให้ ไม่อยากให้มี เหตุการณ์คนไทยต้องไปสูญเสียที่นั่นนะครับ
เฉพาะในระบบมีแรงงานขอนแก่นในอิสราเอลกว่า 1,000 คน เป็นคนอำเภอหนองสองห้องมากที่สุด 188 คน ด้านสิทธิประโยชน์กรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากสงคราม เจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดฝากรัฐบาล เจรจากับอิสราเอลให้ดูแลครอบคลุมคนโสด เพราะกฎหมายที่นั่นระบุจ่ายเงินสงเคราะห์ให้เฉพาะภรรยาและบุตรเท่านั้น ธินกร วิรพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน